ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายลพระปรยโยควาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อยาขอ,อนำเอาเรื่องเรื่องของทัมมิเกอุมบาสกมาเล่าสู่กันฟังต่อไปความจริงเรื่องทัมมิเกอุบาสกนี่จะให้จบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทุกวักนนี้ก็จบได้ แต่ว่าเราคุยกันในฐานะมาบังศึกษาไม่ใช่นล่านิทานสู่กันฟังเป็นนั้นว่าวาระที่แล้วจบลงไปอาศัยที่ท่านธรรมิเก่าบาศกกำลังสนทนานอยู่กับโลกูกลูกมีความสงสัยคิดว่าพ่อเพอหรือพ่อกลัวแต่ความตายจึงยกมือห้ามพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ว่าทันธม,มีเก่าบาสกมาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเสียงแล้วจึงนี้ตั้งใจจะฟังพระสวดมนต์ท่านมองไม่เห็นพระสวดมนต์มีความสงสัยยิงถามลูกว่าพระไปไหนลูกก็ตอบว่าพ่อห้ามไปแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงไม่ได้อยู่ต่างคนต่างไปหมด ท่านจึงได้แสดงว่าการที่ห้ามใยความจริงไม่ได้ห้ามพระพราห้ามเทวดาที่ส่งเสียงเอะวยวายต่างหากล,ลูกสงสัยจึงได้ถามว่าเทวดาชั้นไหนมีความสุขมีความรื่นเริงที่สุดลูกก็ตอบว่าเทวดาชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์และพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาท่านยังบอกให้ลูกอธิษฐานว่าถ้าเรื่องรถของเทวดาชันดูสิทธิ์อยู่ที่ไหนก็ขอให้พวงมาลไยที่โยนไปคลอนงง้วคลองงอนรถแม่ลูกทั้งหลายพายกันปฏิบัติตามพวงมาลไยก็คลองแต่ลูกมองไม่เห็นรถ มองได้เห็นพวงมลาลัยหยุดนี่อยู่บนอากาศท่านยังกล่าวว่านั่นแหละเป็นเพอพวงมลาลัยเป็นรถของเทวดาชั้นดุสิตรเราจะขอลาเจ้าทั้งหลายไปอยู่ชั้นดุสิตตั้งแต่บัดน,นี้แต่ใครมีความตั้งใจและปรารถนาอยากจะใครไปอยู่มีความสุขอย่างเราเจ้าก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับเรา เป็นอน,นว่าชีวิตก็แท่นเคลื่อนจากร่างกายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิตพ,พิภพบมีร่างกายสูงสามขาวุฒิเกือบสามร้อยเซนประดับด้วยเครื่องอลังการประมาณหกสิบเลี่ยงเปลี่ยนตายเดียวนั้นเกิดเดียวนั้น <c oughs> มีนาบสอนพันหนึ่งแวดล้อมแล้ว มีมานแก้วประมาณยี่บห้ายชนปรากฏเป็นที่อยู่ของ่านข้าวที่แล้วมาจบลงตรงนี้ต่อไปขอต่อข้าที่แล้วเป็นว่ามันเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายกลับมาถึงมหาวิหารแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงได้มีแทพ,พระพุทธมัน อย่าตัดถามว่าพิกเวดูก่อนพิสุท์ทั้งหลายมันด้นอนุบาสุกธมิกาอุบาสกได้ฟังทำแล้วได้ยังไงมันได้วิสุท์ทั้งหลายได้ฟังแล้วยึงกราบทูลอง์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าพันตีฆ่าแต่ผู้ภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเ,เจ้าข้าธนอุบาสก ใน,นขณะที่ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่อนวุวาสุกได้ห้า,ขามข้าพระเจ้าให้หยุดเพราะว่าจงหยุดจงรอก่อนจงรอก่อนคร,รับแล้วก็บรรดาเวลานั้นบุตทินดาคุมบาสุก็พากันร้องไห้ข้ามคนคนที่ตั้งใจฟังธรรมไม่มีพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงปรึกษากันว่า บัดนี้ไม่เป็นโอกาสจะได้ลูกจะอาสนะมาในขณนะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพิกวีดูก่อนพิสุทั้ไหลายอุบาสขนั้นจะได้กล่าวคำทัดทานห้ามปรามพวกเธอก็หาไม่ท่านี้ก็เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้ทงหลายหกชั้น ต่างคนต่างอรุธมารับชั้นละคันบรรดาเทวดาพวกนั้นก็นั่งในรถเต็มต่างคนต่างเชื้อเชิญท่านธรรมิกะอุบาสกว่าขอท่านธรรมิกาอุบาสกจงไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปทวดาชั้นจาตุมหาราช ที่ใครเกล่าวว่าขอท่านทำิกาอมบาศกไปกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าเทวดาชั้นดาวดึงข้าพเจ้าเทวดาชั้นยามาข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นดุสิตข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นนิมาลดีข้าพเจ้าเป็นเนีเทวดาประนิมิตวสอดดีร้องแห้เสียงให้ใส่กลบเสียงธรรม เมื่อเธอไม่ปราถนาจะฟังเสียงเทวดาเพราะเสียงเทวดากลบเสียงธรรมจึงได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่ารอก่อนรอก่อนเอานายวิสุทธิ์นั้นหลายมีเื่องกราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเป็นอย่างนั้นหรือพระพือเดียวกาองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัส,สว่าเป็นอย่างนั้นเถอ ทิสุทัหลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลถามต่อไปว่าเวลานี้ธรรมิกาอมบาสกเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าข้าสมเด็จพระบรมาศาสดาจ,จึงได้มีพระดีเกดีกาตรว่าธรรมิกาอบ,บาสกเป็นผู้เกิดในชั้นดุนดสิตบรรดาพระสนทั้งหลายยังกราบทูลถามว่าข้าแต่ว่าผู้มีพ,พะระภาคผู้เจริญอมบาสกนั้น เที่ยวชื่นชมในถ้ำกลรางญาติในโลกนี้แล้วเกิดในฐานะที่เป็นชื่นชมในชาตินั้นในชาติอื่นอีกในภพอื่นอีกหรือพระพุทธเจ้าะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกวีดูก่อนพิสุทธิ์ทังหลเป็นอย่างนั้น รู้ว่าทุกท่ามีการอุบาสกเมื่อเขาเป็นมนุษย์อยู่เขาก็มีความรื่นเริงเป็นกรกรรมที่เป็นกุศลแต่เวลาก่อนจะตายเพราะเป็นคนไม่มีมีความไม่ประมาทขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่ประมาทจะเป็นเครหัสก็ตามจะเป็นบรรปชิตีก็ตามย่อมบันเทิงในโลกทั้งปวง ในนี้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าจึงได้ตรัสใบ่พคาถานี้ว่าผู้ทําบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในโลกทางสองเขาให้ความหมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันเทิงได้เดิองอยู่เป็นนิดเท่านั้นองสมเด็จพระธรรมสามมุติแสดงพระธรรมเทศนาจบ เรกล่าวว่าคนันมากได้เป็นพระอริยะบคุคคลมีประสูดาบันเป็นต้นพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันว่าเรื่องราวของธรรมิกาอมบาศกจ้าจะว่ากันโดยเนื้อเรื่องจริงๆนี่ก็จบกันตอนนี้ด้วยการฟังพระสูตรเราไม่ได้ฟังนิทานกัน การฟังพระสูตรเราฟังเพื่อเอาคุณประโยชน์จากท้องเรื่องนี่ถ้าอยากลับถอยหลังลงไปอีกทีหนึ่งแล้เรื่องราวของพระสูตรในความจริงเป็นมาอย่างไรทำไมท่านธรรมิกาอุบาศกตายแล้วจึงไปชั้นดุสิตความจริงสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เข้ารู้สึกว่าจะยากมาก ว่าท่านที่จะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ไม่ใช่เป็นของง่ายจะเข้าได้ก็เพียงคนสามประเภทเท่านั้นคือหนึ่งพระพุทธบิดาือพระพุทธมารดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจา้าเรือกท่านที่สองก็คือพระโพธิสัตว์อันดับที่สามก็ได้แก่พระอริยเจา้า ที่ตายแล้วแต่ว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่เข้ายังไม่ไม่ถึง,งนิพพานยังไม่ถึงอรหัตผลมีพระโสดาบันปฏปิผลเป็นต้นคือประสดาปฏิผลเป็นต้นนี่นี่ถ้าจะถอยหลังถามกันลงไปว่าเทวดาทั้งหกชั้นเนี่ยชั้นไหน ไปเกิดได้ง่ายที่สุดเพราะงั้นต้องตอบว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทวดาทุกชั้นก็ชื่อว่าถ้าเราทําคุณถึงความเป็นเทวดาชั้นไหนแล้วเ,เกิดชั้นนั้นง่ายทั้งนีออ้เพราะอะไรเพื่อว่าการเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่ของยากและก็ไม่ใช่ของง่ายคุณธรรมที่ทําบุคคลให้เป็นเทวดา มีอยู่ถ้าเราจะตายแล้วประสงค์จะเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตายเพื่อในขณะที่เป็นมนุษย์อยู่นี่เราต้องเป็นเทวดาเสียก่อนเมื่อตายแล้วจึงจะเป็นเทวดาถ้าเราอยากจะเป็นพรหมเราก็ต้องเพียรเป็นพรหมตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นพรหม ถ้าเราอยากจะเป็นพระรหัน์เข้าสู่พระนิพพานไปเข้านิพพานเราก็ต้องเป็นพระที่เป็นบุคคลที่เข้าถึงนิพพานก่อนคือนิพพานประวัดับพื้นดิจิตดับจากความชั่วหมดความชั่วในเกลโลพระโทสะโมหะไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของความชั่วทั้งหมด เพื่อกรรมใดก็ตามที่เป็นนิจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาก็ดีไม่มีสำหรับใจใจเป็นสังขารุปีขาญาณมีอารมณ์วางเฉยดับเฉยจากราคะความรักในเพศเฉยจากโทสะความโกรธเฉยจากโลภะความโลภเฉยจากโมหะความหลง มีอารมณ์ผ่องใสที่สุดจึงจัดว่าเป็นผู้ดับดับความชั่วสมบทมีอารมณ์สนิทมีจิตเป็นสุขถ้าจะถามว่าพระอรหันต์มีการเจ็บไข้ไม่สบายมีความป่วยมีความไข้ไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าธรรมดาของขันห้าไม่มีใครหนีพ้น าการที่พ้นจากการขันการเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดแล้วพ้นจากแก่เจ็บตายพัดพราดจะของรักของชอบใจไม่มีแต่ถ้าว่าอารมณ์ของพระหันนี้พ้นไปได้จากอารมณ์แห่งความบนบายคืออารมณ์ยึดถือมีความรู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนเพียงสัต่าร่างกาย เห็นร่างกายคนคนดีเห็นร่างกายสัตว์คนดีเห็นวัตถุธายุคนดีอารมณ์ของพระอรหันต์ไม่มีความผูกพันในร่างกายของตนเองในร่างกายวัตถุมงอื่น,นในร่างกายของสัตว์และวัตถุธาตุพระอรหันต์มีอารมณ์ดับความวุ่นวายไม่ความว่าไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเรา ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาในเมื่ออะไรเป็นธรรมดาเสี่งนั้นพระรหันทรงยอมรับนับถือธรรมดามันอยู่ที่ไหนอะไรเป็นธรรมดาเมื่อเราเกิดขึ้นเราก็พบกับธรรมดาตัวหนึ่งคือความแปรปรวนของร่างกาย การแปรปรวนของดินฟ้าอากาศความแปรปรวนของอารมณ์นี่พระหันยอมรับนับถือว่าอ้ก,การไม่ทรงอยู่ของร่างกายความไม่ทรงเป็นปกติของอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเดีย๋ยวแฉะอารมณ์ของบคุคคลก็ไม่มีอาการทรงตัวบ่เดี๋ยวดีบ่เดี๋ยวร้ายคนคนเดียวกัน ประเดี๋ยก็มีอารมณ์ร้ายประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ด,ดีเป็นว่าความแปรปรวนประเภทนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อโลกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ยังพบอาการอย่างนี้ฉะนั้นอาการใดๆที่เพิงเกิดมีเกิดขึ้นเรื่องนี้พระราหันไม่ย่งปล่อยมันเพราะว่าเป็นพลเลิกบ้าเสร็จแล้ว คือไม่มีอารมณ์ฝืนถ้าอารมณ์ฝืนยังมียอยู่เพียงใดขนาดนั้นก็ชื่อว่าอารมณ์บ้ายังมีเพียงนั้นถ้าขนาดใดไม่มีอารมณ์ฝืนขนาดนั้นก็ไม่มีอาการบ้าเป็นอันว่าพระอรหันต์มีอารมณ์สบายมีอารมณ์ดับสนิทแจกความเร่าร้อนจากอานาจของความรัก อำนาจขึ้นความโลภอำนาจขึ้นความโกรธอำนาจขึ้นความหลงเมื่อทุกคนทําจิตได้อย่างนี้ทุกคนก็เป็นพระอาหารหันต์นั่นก็ไปนิพพานได้เป็นอันว่าท่านพุนใดจะไปพนิพพานก็ต้องถึงพระนิพพานก่อนตายนิพพะทป์วประด,ดับขึ้นดับความชั่วนี่ถ้าเราจะไปในรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์นรกบูชาอะไรสัตว์นรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่างเพื่อทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่างและมีกิเลสพิเศษอีกเยอะเช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตร่างกายขาองบุคคลอื่นพยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์และถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครูคิดอยู่แบบนั้นบาการที่สองอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติเขาบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทําด้วยเพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้วสมมีความปรตนจยอยากได้บุคคลอื่นที่เขาเหงแหน มาเป็นคู่ครองของตนที่เรียวกว่ากามีสามมีลมมีปรารถนาใค้จะพูดปดพูดคำยาพูดสอเสียดพูดเพื่อเจอเหลวไหลไนะแล้วก็หา้าชอบดื่มสุราเรมีไรของหมักดองเรีวยว่าของกลั่นทำให้จิตมีความเมามายตกในลักษณะของความประมาท นีองค์สมเด็จพระบรมมลตยก็น่ายกล่าวว่าเราเมื่อกดท้ารก,การนี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปในรกเมื่อเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายสติฉานไม่ต้องทำเลยก็ยังไปได้เพราะว่าความดีส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมาสมาสมุทตเจ้าทรงตรัส อย่างในเรื่องราวของมัแตะกุณาลีเทพบุตสรสมเด็จพระผู้้มีพระพายเจา้าทรงตรัสว่าคนที่มีความเลื่อมใสในเราแต่เขาไม่เคยฟังธรรมเขาไม่เคยถวายทานเขาไม่เคยรักษาศีลเขาไม่เคยมีความเคารพด้วยมือแต่ว่าเพียงมีจิตเลื่อมใสเท่านั้น เขาก็สามารถไปสู่สวรรค์ได้ไม่ใช่แต่พระตะคุนเดชนรีเทพบุตรแต่ผู้เดียวแม้แต่คนอื่นก็มีอาการเช่นเดียวกันคนที่เริ่มสายในเราแม้แต่เพียงไม่เคยทำสการะก็สามารถจะไปสวรรค์ได้นั้นไม่ใช่จำนวนร้อยไม่ใช่จำนวนบาทพันไม่ใช่จำนวนหมื่นไม่ใช่จำนวนแสน มีมากกว่านั้นหลายเท่าแต่นอกไปจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็กล่าวว่าจิตเตสังคิตเถท,ทุกขติปาธิกังขาคนที่อภัยยายอบ,บายในอบ,บายภูมิสี่ก็เช่นเดียวกันถ้าจิตใจสมองยังไม่ระเมิดบัญญเวนทั้งห้าประการ เปลี่ยนได้เพียงอารมณ์คุ้นคิดอยู่อยู่เท่านั้นเขาก็สามารถไปอบายภูมิได้จะกล่าวต่อไปถึงเรื่องราวของน,นางอะไรละ่ะดืมเช่อเชียแล้วพน,นางมณิกาเทวีซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศล อย่าลืมนะว่าเมืองนี้เนี่ยมีพระราชามีนามาโกศลเหมือนกันหมดพระบรมราชินีนาถก็มีนามว่ามณิกาเทวีเหมือนกันกี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันก็ไม่มีมณิกาเทวีหนึ่งไม่มีมณิกาเทวีสองมณิกาเทวีสามท่านทิ้งนามไว้เฉยเฉยเหมือนกันหมดชื่อเดิมจะชื่ออะไรก็ช่าง พขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีก็มีนามว่ามณิกาเทวีตามพระบาลีท่านทรงตรัสว่าพระนางมณิกาเทวีนี้เป็นสตรีที่มีจริยางามมากแล้วก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก ในขณนะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าสมพระชนอยู่เธอมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูแต่ว้ายทานไม่แพ้นางวิสาขาแต่ได้ว,ว่ากรรมคุณนางที่จะต้องไปลงนรกจุนนิดหนึ่งคำว่านิดหนึ่งก็คือมีเท้าข้างขวาไปจุ่มอยู่ในนรกแค่ข้อเท้า แต่ร่างกายของเธอแต่งตัวเหมือนกับนางฟ้ากรรมนี้ก็เป็นปรากฏแต่เปอารมณ์คิดมีความเศร้าหมองของจิตนน่งก็ได้แก่ตามพระบาลีท่านบอกว่าในคืนวันหนึ่งตอนดึกเธอลุกปราถนาจะไปปัดสาวะถ้าถ้าว่ามันมืดไม่เวฟ้าอย่างสมัยนี้ลุกไป เท้าวขวาไปสะดุดเท้าของพระราชสวามีเข้าเป็นเหตุให้มน,นางเจ้าเสียใจมากเพราะขึ้นเชื่อวกรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับพระนางเมื่อพระเจ้าประเนสนาี่โกศลบรมกรษัตริยพระบาทเท้าเธอก็ปลอบเพราะไม่มีโทษน้องนางเจตน,นาร้ายของน้องไม่มีพี่ให้อาภายัย ด้วยคนที่เคยมีมันญ,ญาติดีจริยาดีไม่กระทบเขาหน่อยใจก็อดจะหวั่นไหวเศร้าหมองไม่ได้เหตุจากนั้นเมื่อเวลาที่นางตายจากความเป็นคนตายไปแล้วในขณะที่จาตายไอรมจิตมันไปคิดอยู่ตรงนี้ว่าเรานี่มีความชั่วนักสร้างความไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เอาเท้าไปสะดุดเท้าสามีเข้าใจมันเศร้าหมองเสียใจขึ้นที่ว่าความชั่วร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเราเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวาว่าอาศัยที่เธอมีรมเศร้าหมองโดยหน่อยเดียวแต่ความจริงสร้างความดีไว้มากแต่ตอนที่จิตจะออกจากร่างจิตไปคว้าอารมณ์เศร้าหมองเขา้า เมื่อตายคือจิตพ้นจากร่างกายมีร่างกายประดับบระดาแพรเพาเต็มอำนาจวาสนาบารมีเป็นนาคว้าแต่ว่าต้องเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพราะราชสวามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันมนุษย์นีน่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพียงแค่เจ็ดวันมนุษย์เท่านั้น ถ้าหาวิวญานับวันในนรกก็ชีวะเปิดสักสองสามวินาทีเห็นจะได้เป็นเวลาประเดี๋ยวเดียว,ยวนี่เป็นอันว่าคนที่มีความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลื่อมใสจะเฉพาะในใจยังไม่เคยเคยทำบุญยังไม่เคยฟังเทศยังไม่เคยทำอะไรทั้งหมด เพียงแต่เพียงเรื่อมสายในองค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาผููนั้นก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างมาตัตดกุณฑลีเทพบุตรชั้นใดบรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกำลังใจเศร้าหมองเจ็ดจิตตกอยู่แนวหนาาของความชั่วคือทำตัวให้เศ้าหมองแน่ในอารมณ์ความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาจะตายใจน้อมไปในโซนที่ปรรทำที่เป็นอกุศลก็สามารถทำตนให้ลงอบายภูมมได้ฉะนั้นขอมันดาพวกท่านทั้งหลายจะเป็นบิสุสมันเนนอมบาสกอมบาสิกาก็ตามขอท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในคุณธรรมของธรรมิกาอมบาสกไว้ ว่าธรรมิกาอมบาศกตัดความชั่วความโลภ้วยอำน้จการให้ทานเป็นปกติจิตนิยมการให้ทานเป็นสำคัญรายการที่สองยึดมั่นในองค์สมเด็จพระสงทัานบรมศาสนดาและพระอริยสงฆ์เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังธรรมรายการที่สามท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ บริการนีสีท่านเป็นผู้มีกัญยาณธรรมคือความงามของจิตได้ก็จิตพ้นจากนิวรณ์ห้าบริการมีอำนาจเหนือนิวรณ์ห้าบริการความชั่วของอารมณ์คือนิวรณ์ห้าบริการไม่สามารถจะทำลายท่านได้จะนั้นก่อนที่ท่านจะตายจิตใจของท่านยังเลืทุ่นคิดในธรรมอยากจะฟังพระธรรมคำสอนสอนพระองค์สมเด็จพระชินนวร ได้แก่มหาสติปัฏฐานาสูตรโดยท่านอ้างว่ามหาสติปัฏฐานาสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่สงไม่ไม่ทรงละยังทรงจิตคิดอยู่ดำริอยู่ใคร่ครวญอยู่เสมอฉะนั้นบรรดาท่านหลายในสนักของเรามีความชำนาญทุกอย่างในมหาสติปัฏฐานาสูตร ในกรรมฐานสี่สิบด้ะนในทุกอย่างที่จะพึงมีคติที่พึงปฏิบัติท่านได้สดับแล้วทุกประการจากสำนักขององค์สมเด็จพระพิชิตมานคือจากคำสอนที่ได้รับฟังหากว่าท่านนั้นไหลไม่ประมาทอยู่ก็ชืีอว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเต็มตัวที่เรียกว่าสมณะกเพื่อทรงทำความดี อะไรท่านนันหลายลองดูเวลาก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้รับฟังท่านหลายทุกท่านสวัสดี